สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับตามดพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้ แกงเป็ดครับ แกงเป็ดแกงเป็ดแกงเป็ดใส่พริกแกง เคยได้ยินบ่ใครเคยเฮ็ดกินบ่ครับแบบนี้ นี่ครับ แกงเป็ดใส่พริกแกง แซ่บๆเลย ใส่พริกแกง แล้วก็ ใส่ต้นหอมครับ นี่ครับ หอมแล้วก็ ใบโหระพา แซ่บๆเลยครับนี่ เดี๋ยวถ่ายมัน เปื่อยๆจักหน่อยก่อนนะครับกำลังเดือด ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยครับ รส เกลือควรหม้อนะครับเนาะ ใส่ต้นหอมไป ปิดไฟครับ ใส่ใบโหระพาลงไป หอมขนาดครับ ครับ ใครบ่เคยเฮ็ดกินเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับแซ่บ สุดยอด แซ่บ ซิมเบิ่ง อืม มีมะขามเปียกใส่มะขามเปียกจักหน่อยนะครับเด้อ โอ้ย ครับ ซิมก่อน อืม โอเคครับ มาครับมา แกงเป็ด ใส่พริกแกงใส่โหระพา ใส่ ต้นหอมครับ อืม หอม แล้วก็แจ่ว พริกป่น จำคำยังไง อืม อืม กับข้าวบกเขือ เข้ากันดีขนาดเลย ถึกหนังมันกรุบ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 เลย หนังเป็ดครับ ยอดเยี่ยม ยำเข้าไปได้รสเครื่องพริกแกงหอม อืม อีกคำกันนะ อ่า เหี่ยหน่อยสะๆเลยครับ แซ่บครับลองเฮ็ดเบิ่งครับ ต้มเป็ดใส่ พริกแกง บุรพาแล้วก็ ต้นหอม โอ้ เข้าทาอยู่ครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดดี เดี๋ยวคำก่อน อืม อีกนะ เอาคลิปไหนพอกันไหมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ แซ่บครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอย่างคอยติดตาม เบิ่งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ แซ่บสุดยอด นะสวัสดีก่อน โอ้